นี่จ้าพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันเด้อ มีมะเขือ มีนึ่งมะเขือ หมักน้ำ แล้วก็แกงหน่อไม้ แจ่วปลาแดก ของโปรดอยู่นี่จ้า นี่ เป็นปี้งปลาตัวนี้ ปลาเซเด้อเนาะแม่เนาะ ปี้งปลาเซ มาจ้าพี่น้อง มากินนำกันบัดนี้ สบายดี สวัสดีพี่น้องสองฝั่งสบายดีพี่น้องฝั่งไทยสบายดีพี่น้องฝั่งลาวแล้วก็พี่น้องที่อยู่ไสกะยาเนาะที่ให้การติดตามกะมาเด้อมื้อนี้กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง กินกับแกงหน่อไม้ หนาวอะไรอยู่ละอยู่สวรรค์เขตอันมื้อนี้ฮะสิบสามองศาพี่น้อง หนาวจนอยากแข็ง เฮาเฮามีอันมะเขืออิหยังเนาะ กินกับแม่สองคน เอ้ยน้องไปหมดแล้วเอ้ยน้องเมื่อหมดแล้วยังเหลือแต่สองแม่ลูกกับหลานคนหนึ่ง หลานก็เบิ่งโทรทัศน์ อืม ควันไฟอุ่น หนาวเอ้ย แม่เฮาสิไปคุยกับปู่แม่
มึงเอามาใครกิน
เฮาอยากป่นกิน อืมมันป่นแซ่บบ่
มันเจ็บท้องแล้วเก่า บ่บอกกันว่าเจ็บ มันหอยมันหก
ยังนี่เขาคุยกับปู่แม่ เขาเสียมาหนึ่งคือเอ้ยว่าเลยปะ หนึ่งขาจำมาหู
แล้วกินผู้หนึ่งก็กิน
ปี้งปลาก็ยังบ่สุกพี่น้อง มาจาม
แล้วก็บอก
มื้อเนี่ยบ่ได้ไปไสมันหนาว มีแต่ว่าตอนแลงเฮาสิไปอันนั้นบ่ได้ไปจอบงัวอยู่นา เสื้อเขาลงปรุงนี่ไง ลองจำอะ <laughs> นี่พี่น้องมังน้ำแซ่บๆ หวานเนาะ
ข้าว
หนาวแบบนี้รักษาสุขภาพมาเด้อพี่น้องเอ้ย คือแบบทุกภาคของประเทศลาวหนาวหมด
สุดกินดีกว่าตอนน้ำใหม่งาม จะเปลี่ยน
เจ้าบ่กินบ่แม่
ขอยากแต่ขอยยังคิดอยู่
เฮากินแกงหน่อไม้เฮาต้องมานี่ นี่พี่น้องแกงหน่อไม้เอื้อยแกงวานนี่ ปลาเพิ่นก็ยังบ่ได้สุกเนาะ
กินพวกมันหอดปลากระบอก
ปลากระบอกแม่
มันก็ปลากระบอก
บ่ได้คมบ่แม่ขี้มา คม คม คมขี้มา ขนาดไพ่อยู่ข้างกอกไพ่ยังหนาวพี่น้อง คือทั้งลมเนาะคนก็เงียบเงียบเงียบอยู่ หนาวอะไร คือจะมีภาระขี่รถไปใส่มื้อนี้เนาะ แบบขี่รถนะรถโดยสารนะ มันหนาว มะเขือหนึ่งพี่น้องเอ้ย หนึ่งกินกับแจ่วแซ่บ
มะเขือนี่มะเขือ
<laughs> ว่าลงไปลงมาหนึ่งมะเขือ มากินน้ำข่อยเด้อ มันยังบ่สุกได้ไหม
อ่ะบ่ชอบข่อยว่า มักสำคัญคือ
ปั้นข้าวเหนียว อืมก็หนาวเลย หนาวปกคนไพ่ เนื้อบางน้ำพี่น้องเอ้ย เอาบ่มาคำของเขา
อันนี้คำว่า
แม่เมนูเอามาให้บ้าน
แม่บอกคำว่า
เราชอบกินกับบริสุทธิ์เอาบ่เอามา เอามาคาบ้านให้แม่กันนั่น นี่จ้าพี่น้อง มากินมะขามมะขามนำกัน กินมะขามกับข้าวก็แซ่บเลย อืมข่อยกวมหมดถ้วยพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่เป็นหยัง <laughs> นี่มะขามฝักงามๆเลย อันนี้ก็แม่เอามาให้พี่น้องแม่แม่เอามาฝาก แม่หากเพิ่นมีมีกวมมะขามใหญ่ๆแม่นบ่แม่ มีใครเคยกินอันนี้บ่นี่ มะขามเฮาสิกินอันนี้ได้หมองขาวมันจึงแซ่บ นี่ เสียงยังไง แม่อย่าเห็นแม่คันอยากลงมาเลยลง
มันอยู่จ้ะ
คือได้เบิ่งโทรทัศน์ไป นี่กินหมองขาว
มันอยู่จ้ะอาหารมันแน่ แกะก่อน
อือ
แกะก่อนลูก
สบายดีดู ชมทุยาไว้ นี่พี่น้องกินกับมะขาม
กินอะไรเลยลูก
มองเขา
ใส่เกิบนะโอ้
จับจับ
ยมันเปื้อนใส่เกิบ
แซ่บอยู่ไหน
เอ๊ะ
อืม ในมันนะครับก็เมียงคั่ว หนาวๆแบบนี้เนาะ มีใครเคยกินบักขามองมะขาม เฮาอ่ะ อืมไปนอนน้ำ จุดไฟก่อน มาวันนี้กากะสิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กาได้คลิปต่อๆไปหน่อยเด้อ ต้องขอขอบใจหลายๆโอ้ยขึ้นยากขึ้นซาแต่พี่น้องว่านี่ก็ <coughs> เป็นคนว่ายาก <laughs> เพื่อสิเว้าได้คำหนึ่งสินะ ต้องขอบมกขอบใจพี่น้องสุขุสุคนที่ให้การติดตามและครับชมคลิปกาแต่ต้นจนจบเด้อพี่น้องเด้อ หนาวแบบนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพพี่น้องเว้ย รักษาสุขภาพให้ดีๆบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอบใจหลายๆ